ໂອເຄນະ ສະບາຍດີ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງຮຽນພาสาอังกฤษฟรี วันนี้จะมาแปลประโยคยาวๆ ประโยคสามประโยค ซึ่งแต่ละประโยคก็มีความหมายชัดเจนเนาะแล้วก็แต่ละประโยคก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตตัวจริงได้เนาะคือแต่ละประโยคแต่ละประโยคที่ยกขึ้นมานี้เป็นประโยคที่เอ่อเวลาที่เราอ่าน เวลาที่เราเอ่อแปลเนาะมันก็แปลในตัวมันเลยเนาะ เราบ่จำเป็นต้องได้ไปซอกว่าจะต้องแปลแนวใดเนาะ เพราะว่าข้อยจะอ่านแล้วข้อยจะแปลให้พร้อมเลยเนาะ แต่ละตัวมันแปลแนวใดอ่านแนวใด เอาไปอ่านข้อที่หนึ่งก่อนเนาะ เดี๋ยวอ่านอ่านหนึ่งฮอดสามแล้วจึงค่อยแปลเนาะ รอบที่สองแล้วค่อยแปล รอบที่หนึ่งนี่สิพาอ่านก่อน My phone is just broken. I have many phone cards, but I have no phone. I am cleaning the computer. I already cleaned up the computer. ข้อที่หนึ่งเนาะ My phone just broken. I have many phone cards, but I have no phone. ข้อที่หนึ่งนี้มันแปลว่า โทรศัพท์ของข้อยมันหากะเพ ข้อยมีบัตรเติม แต่ว่าข้อยบ่มีโทรศัพท์แล้วเนาะ มันแปลแบบนั้น แปลคืนอีกเทื่อหนึ่งเนาะมะอ่าโทรศัพท์ของข้อยนั้นมันหากะเป่เพ ข้อยมีบัตรเติมเงินอยู่ แต่ว่าข้อยบ่มีโทรศัพท์แล้วอ่าข้อที่สอง I am cleaning the computer. ข้อยกำลังทำความสะอาดคอมพิวเตอร์เนาะ I am คำว่า cleaning นี่แปลว่าทำความสะอาดเนาะ อนามัย ตัวอย่างว่าเราทำความสะอาดถูเรือนปัดกวาดเรือนซานล้างถ้วยล้างบ่วงหยังต่างๆแม่น cleaning เนาะ เว้ารวมแม่นทำความสะอาดเนาะ I am cleaning the computer แปลว่าข้อยทำความสะอาดคอมพิวเตอร์อยู่เนาะ ข้อยกำลังกำลังทำความสะอาดเนาะ ข้อที่สาม I already cleaned up the computer เนาะ ข้อยได้ทำความสะอาดคอมพิวเตอร์เสร็จสมบูรณ์แล้วเนาะ หรือว่าข้อยได้เฮ็ดแล้วเนาะ ข้อยได้ทำความสะอาดแล้วสำเร็จไปแล้วหั้นน่ะเนาะ ถ้าเราเฮ็ดสำเร็จแล้วเนาะ มันเราก็สามารถใช้ว่า already เนาะ I already เนาะ หรือเราเว้าสั้นๆเลยก็ได้ว่า I already เขาก็เข้าใจแล้วว่าเราเฮ็ดแล้วเนาะ ตัวอย่างว่าเรากินข้าวแล้วบ่ว่าเราก็ตอบว่าคันเรากินแล้วเราก็ว่า I I have already หรือว่า I already เลยก็ได้ เรากินแล้วเราเราได้เฮ็ดแล้วเนาะ เราเฮ็ดมาหมดแล้วเราก็เว้า I already เนาะ เออ ອ່ານຂໍ້ທີໜຶ່ງຊ້ຳຄືນອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະ My phone just broken. I have many phone cards, but I have no phone. ຂໍ້ທີສອງ I am cleaning the computer. ຂໍ້ທີສາມ I already cleaned up the computer. ຂ້ອຍໄດ້ທຳຄວາມສະອາດຄອມພິວເຕີສົມບູນໄປແລ້ວໃນກ່ອນໜ້ານີ້ເນາະ ຂໍ້ທີສາມຈະແປແບບນັ້ນ ຂໍ້ທີສອງ I am cleaning the computer ຂ້ອຍກຳລັງທຳຄວາມສະອາດຄອມພິວເຕີ ຂໍ້ທີໜຶ່ງ My phone just broken, but I have many phone card, but I have no phone. ໂທລະສັບຂອງຂ້ອຍຫາກໍເສຍຫາຍ ເປ່ເພເສຍຫາຍ ຕອນນີ້ຂ້ອຍມີບັດເຕີມຢູ່ ແຕ່ວ່າຂ້ອຍບໍ່ມີໂທລະສັບແລ້ວ ເພາະວ່າຂ້ອຍເຮັດເສຍໄປເມື່ອກີ້ນີ້ເນາະ ແປແບບນັ້ນ ແປລວມໆແบບນັ້ນເນາະ ຫວັງວ່າທ່ານຜູ້ຊົມຈະເຂົ້າໃຈ ໂອເຄເນາະ ສາມຄຳສັບສາມປະໂຫຍກນີ້ກໍມີສ່ຳນີ້ສຳລັບການແປໃນຄັ້ງນີ້ເນາະ ແລ້ວກໍການພາອ່ານໃນຄັ້ງນີ້ ຖ້າວ່າຈະແປເທື່ອລະໂຕນີ້ ມັນມັນຟັງເບິ່ງຕອນເຮົາແປຄຳສັບນີ້ມັนຈະໄປແນວໜຶ່ງ ແຕ່ເວລາເຮົາມາລວມເປັນປະໂຫຍກນີ້ມັนจะแปลไปแนวหนึ่งเนาะ ภาษาอังกฤษ มันจะบ่คือภาษาลาวเนาะ ອ່າ ຈະມີແຕ່ປະມານນັ້ນເນາະ ໂອເຄເນາະ ກໍຈະຈາກກັນພຽງເທົ່ານີ້ແລ້ວພົບກັນໃໝ່ໃນຄລິບໜ້າເນາະ ຂໍຂອບໃຈຫຼາຍໆ.